สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ ก็มาทักทายอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวขอตอบคำถามต่อเรื่อง Endocare นิดนึงนะ พอดีแบบ เมื่อวานลงคลิปไปใช่ไหมแล้วก็มีหลายคนเนี่ยถามเข้ามาว่า Endocare เนี่ยต่างจาก Night Repair ยังไงนะคะ ต้องบอกเลยว่า Endocare กับ Night Repair เนี่ยทำงานกันคนละแบบก็คือ Night Repair ให้ความขาวเหมือนกัน สามารถลดรอยแดงได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่า Night Repair เนี่ยเหมาะกับการใช้ทุกวัน ส่วน Endocare เนี่ยสำหรับผิวที่เยินมากๆเลยเนี่ย ก็ใช้ได้แค่เดือนละไม่เกิน 14 วันนะคะ ก็คือ 2 กล่องนั่นเอง แล้วก็ Endocare เนี่ย จัดอยู่ในหมวดอะไร ถือพูดไม่ถูกแต่เป็นมาร์กละกัน เหมือน อย่างยี่ห้อดังๆ La Mer La Prairie หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแบบพวกอย่างเงี้ย7 วันใช้แค่ 7 วันหรืออะไรอย่างเงี้ย Endocare ก็เป็นอย่างนั้น แล้วก็ทำไม Endocare ถึง 7 วันราคาสูงจัง เพราะว่า Endocare เป็นเวชสำอางชั้นสูงของคนสเปนนะคะ ซึ่งเหล่าเซเลบสเปนหรือว่า ไม่ว่าจะเป็น ไฮโซสเปนหรืออะไรเงี้ย จะเลือกใช้ Endocare เป็นตัวบำรุงผิว แบบเร่งด่วนนะคะ คือว่ามันทาเข้าไปอย่างที่จิ๊บบอกว่าวันแรกเนี่ยมันก็เห็นผลเลย โดยที่ไม่มีสารสเตียรอยด์หรือประหลอดทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าไม่เชื่อเนี่ย สามารถเอาครีม Endocare เนี่ยแต้มที่ข้อพับนะ แต้มแบบสมมติแต้มที่ข้อพับอย่างเงี้ย แล้วก็แปะพลาสเตอร์ทิ้งไว้ 6 ชั่วโมงดูก็ได้ว่าผิวซีดไหมอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่มีแน่นอนเพราะว่ามันมาในเนื้อเซรั่มนะคะ แล้วก็ Endocare เนี่ย ครอบคลุมทุกปัญหาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสิวรอยแผลเป็นริ้วรอย คือริ้วรอยเนี่ยจะเห็นชัดมาก คือก่อนหน้านี้จิ๊กก็จะมีริ้วรอยแบบใต้ตาหรืออะไรเงี้ยแล้วนะคะ แต่ว่าพอใช้ Endocare เนี่ยประมาณ เดี๋ยวกันนะ13 หลอดแล้วก็คือ ริ้วรอยเนี่ยชัดขึ้นเลยว่าไม่เห็นแล้วก็หน้าดูเด็กลง แล้วก็รอยอย่างที่บอกว่ารอยแผลเนี่ยก็คือเห็นอยู่นิดนึง แต่ว่าคืออันนี้จะบอกว่าหน้าไม่ได้ทารองพื้นนะคะ ไม่ได้ทาเพราะว่าอย่างที่บอกว่าจิ๊บเป็นคนไม่ใช้รองพื้น ก็คือจะทาแค่ BB ครีมของตัวเอง ซึ่งถ้าเกิดใครรู้ ใครเคยใช้ BB ครีมจิ๊บก็จะรู้แล้วว่าไม่ได้ปกปิดอะไรได้เยอะนะ แค่นั้นเอง แล้วก็ ทาแป้งธรรมดาที่เคยแต่งหน้าให้ดู เพราะฉะนั้นเนี่ย Endocare เนี่ยค่อนข้างจะดีมากๆ แล้วก็เห็นผลกับคนที่หน้าเป็นผื่นเรื้อรัง หรือว่าสิวเรื้อรัง หรือว่าทุกปัญหามันตอบโจทย์ได้หมด โดยที่แบบสามารถทำให้หน้าดีขึ้นได้โดยไม่มีสารเคมีแน่นอนนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันผ่านอย.2 ประเทศนะ คืออย.ไทยโอเค หลายคนอาจจะบอกว่าไม่น่าเชื่อถือ แต่อย.ต่างประเทศเนี่ยเขาค่อนข้างเข้มงวด แล้วกฎหมายค่อนข้างแรงนะคะ ในเรื่องเคมีหรืออะไรก็ตาม ถ้าใส่ไม่ได้คือไม่ได้นะ แล้วก็อย่างหนึ่งคือ ถ้าไม่ดีจริงเนี่ย จิ๊บคงไม่เอามาขาย เพราะว่าลำพังของตัวเองในแบรนด์เนี่ยมันก็เยอะอยู่แล้วนะ แต่เราเองเนี่ยไม่สามารถทำครีมที่คุณภาพสูงขนาดนี้และเห็นผลชัดเจนอย่างนี้ได้ เพราะอาจจะแบบนักเคมีเราอาจจะไม่ได้เก่งเท่าเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งสูตรของเขาเนี่ยก็ถูกจดลิขสิทธิ์ไว้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มาแกะหรืออะไรเงี้ยไม่ได้อยู่แล้วนะ ถึงแกะมันก็ไม่ได้ 100% ก็เลยคิดว่าเอามาขายดีกว่า เพราะว่าตั้งแต่ ลองใช้ครีมอย่างอื่นมาที่ไม่ใช่ครีมตัวเองเนี่ยไม่เคยมีตัวไหนที่แบบทำให้รู้สึกว่า love ได้เท่าตัวนี้เลยนะคะ ก็คือมันตอบโจทย์ได้ทุกปัญหาจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอย หรืออะไรก็ตาม แล้วก็ช่วงใช้ Night Repair เอ้ยใช้ Endocare เนี่ยก็คือว่า 7 วันที่ใช้อ่ะกลางคืนนะห้ามทาอะไรเลยนอกจาก Endocare แม้กระทั่งครีมใต้ตานะคะ เราก็โบกไปเลยค่ะใต้ตาตรงเนี้ยของเอา Endocare ทาไปเลย ไม่ต้องใช้ครีมใต้ตา แต่เมื่อหมด 7 หลอดแล้วเนี่ยก็กลับมาบำรุงทุกอย่างได้ปกติ ส่วนระหว่างที่ใช้เนี่ยกลางคืนอ่ะไม่ให้ทาอะไรแต่กลางวันก็ทากันแดดทาบำรุงของ LPB อะไรไปก็ได้หมดเลยนะคะ แต่ว่ากลางคืนให้ทา Endocare อย่างเดียว 7 วันนะคะ แล้วก็คุณจะรู้เลยว่า 7 วันเนี่ยหลังจากที่มันหมดอ่ะสิ่งที่ตามมาคือริ้วรอยแบบหาย แต่ว่าจิ๊บอะคือยังมีถุงใต้ตาอยู่เพราะจิ๊บบอกแล้วว่าจิ๊บเป็นภูมิแพ้ คือถ้าช่วงไหนแบบไม่ค่อยสบายหรืออะไรเงี้ยตาก็บวมอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำเลยว่า Endocare คือแบบที่สุดของที่สุดของครีมนะ คือต่อให้เป็นแบรนด์ดังแบบ แพงมากๆอ่ะจิ๊บก็ ซื้อมาคือจิ๊บซื้อครีมใต้ตามาที่บอกอะค่ะ แล้วก็แบบลองใช้เซรั่มที่เขาแถมมาใช่ปะคะ สรุปว่าหน้าแพ้ก็ผื่นขึ้นเลยอย่างเงี้ยแล้วจะบอกว่าแพงมากเนี่ยมันก็ไม่ได้การันตีว่าดีเสมอไป หรืออาจจะเป็นผิวเราแพ้ง่ายด้วยอะไรเงี้ยก็ไม่ได้โทษครีมเขานะคะ แล้วก็ แต่ว่าทา Endocare หายแบบจากหน้าเป็นลมพิษแบบเต็มตรงเนี้ยคันไปหมดเลยอะค่ะ ก็หายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอบโจทย์ได้ทุกอย่างส่วนผิวติดสเตียรอยด์ผิวติดประหลอดเนี่ยใช้ได้ไหม คือคิดว่าน่าจะใช้ได้นะ เพราะว่า Endocare มันไปเสริมสร้างเซลล์ผิวให้แข็งแรงขึ้นทำให้ตาข่ายผิวของเราอะที่ถูกทำลายจากเคมีมลภาวะแวดล้อมหรืออะไรเงี้ยแข็งแรงขึ้นได้นะคะ แล้วอย่างที่บอกว่า Endocare ขายอยู่ในโรงพยาบาลดังทั้งแบบทั้งหมดของเมืองไทยก็คือแบบพวกบำรุงราษฎร์สมิติเวชอะไรเงี้ยคือจะมีขายนะคะ แต่ราคาแบบ 2,200 บาท แต่จิ๊บขายแค่ 1,600 บาท ไม่ใช่ของปลอมนะคะ ของจริงเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเอากำไรนิดเดียวนะ ก็ยังไงสนใจก็สั่งซื้อได้ที่พี่นิมหรือเอมมี่หรือว่าน้องสาวจิ๊บที่ชื่อนัทก็ได้นะคะ โอเค แล้วก็สงสัยอะไรก็คอมเมนต์มานะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย